กับรายการ เข้าครัวกับผัวเก๋เอ้ยไม่ใช่ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ อยู่นิวซี กับเกร็ดความรู้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ เราจะพาไปทำขนม จีนๆแต้จิ๋วขนมนี้มีชื่อเรียกว่า อิ่วก้วยนะฮะอิ่วก้วยแปลว่าอะไร อิ่วเนี่ยก็คือแปลว่าน้ำมันกล้วยคือคำเรียกขนมรวมๆที่ทำจากแป้งนะฮะฉะนั้นอิ่วก้วยนี่คือขนมแป้งทอด ซึ่งไส้ที่เราจะทำกันวันนี้เนี่ยก็คือไส้กะหล่ำปลีผัดหมู แล้วก็จะใส่เห็ดหอมกุ้งแห้งลงไปด้วย ซึ่งขนมเนี่ยเป็นขนมในความทรงจำอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยม้าเลยจะทำกินปีละครั้ง แล้วก็จะระดมญาติๆลูกหลานมาช่วยกันทำช่วยกันพับ สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีไส้กะหล่ำปลีเป็นหลักอย่างเดียว แต่ว่าสมัยหลังๆมันเนี่ยก็จะเห็นมีไส้หน่อไม้บ้างไส้เผือกไส้หวานไส้นู่นนี่นั่นบ้าง ก็จะมีวิธีการพับรูปทรงก็จะแตกต่างกันไปนะฮะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยดีกว่า แต่ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่า มันเป็นวิธีการทำแบบบ้านๆสูตรบ้านๆเนาะอาศัยใช้ตาใช้ความรู้สึกกะคะเนเอา ถ้าเกิดว่า จะอยากได้สูตรเป๊ะๆเนี่ย ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นก็ Google เอาเนาะ <laughs> แต่เดี๋ยวจะพยายามบอกวิธีส่วนผสมคร่าวๆอะไรไว้ให้แล้วกันนะครับ ไปดูกันเลย ทีนี้เราก็จะมาดูส่วนผสมคร่าวๆกันนะครับ อันดับแรกก็มี เห็ดหอม แล้วก็กุ้งแห้งกะหล่ำปลีซอยเอาไว้แล้วนะครับ คูมาร่าหรือว่ามันเทศนึ่งสุกเอาไว้แล้วครับอันนั้นน้ำเห็ดหอมกุ้งแห้งแช่ไว้ ที่เราแช่ไว้แล้วเราก็เอาไว้เติมมาเป็นน้ำปรุงรสอะไรอย่างนี้ได้นะฮะแล้วก็มีแป้งข้าวเหนียว มีแป้งสาลีนิดนึง แล้วก็ พวกซอสปรุงรสนะฮะน้ำมันหอยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดนึง เกลือนิดนึงพริกไทยเยอะหน่อยเพราะเราชอบเผ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นซอสปรุงรสเฉยๆ แล้วก็มีน้ำมันที่จะเอาไว้สำหรับผัดนะฮะ มาเริ่มขั้นตอนแรกเลยก็เราก็ต้องผัดไส้เตรียมไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็เปิดเตา เราก็เติมน้ำมัน สำหรับผัดลงไป เราก็เปิดไฟกลางก่อนนะครับให้น้ำมันร้อนนิดนึงแล้วเราก็จะเอา เห็ดหอมลงไปเจียวให้มันมีกลิ่นหอมก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วยกุ้งแห้ง โอ้ ลืมส่วนผสมสำคัญ หมูสับ นี่หมูสับเกือบลืมแม่ เราใช้หมูสับวันนี้เพราะเรามีหมูสับ แต่ปกติเนี่ยก็ใช้หมูชิ้นหั่นบางๆก็ได้เลยนี่น้ำมันเริ่มอุ่นละ เราก็เอา เห็ดหอมของเราลงไปเจียวก่อน ทีนี้พอเห็ดหอมเริ่มหอมนะครับ เราก็เร่งเป็นไฟแรงขึ้น แล้วก็ใส่กุ้งแห้งลงไป พอกลิ่นกุ้งแห้งเริ่มออก เริ่มหอมและเราก็ใส่หมูสับนะฮะลงไป นี้เราจะไม่ใช้เยอะเราใช้แค่ครึ่งแพ็คพอ เพราะว่าเรา เน้นกะหล่ำปีมากกว่า หมูสับแพ็คนี้ 630 กรัม เราใช้ไปครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 300 กรัม เราก็เร่งเป็นไฟแรงนะฮะ แล้วก็ผัด ให้หมูสุก เราก็รวนไปมันก็จะ แห้งๆหน่อย ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนใส่กะหล่ำปลีลงไปนะมันก็จะออกนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็กะหล่ำปลีลง เราก็เคล้ามันนิดนึงให้กะหล่ำปลีมันลงไปข้างล่าง <coughs> อู้ยกลิ่นกุ้งแห้งหอมมาก นี่เสียดาย อย่าให้หก แล้วก็มาปรุงรสมันซะนะ น้ำมันหอยสัก2ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสสักช้อนชาหนึ่ง ซีอิ๊วสัก2ช้อนโต๊ะนะฮะ เกลือติดหนึ่ง แล้วก็น้ำตาล หน่อยหนึ่งพอให้มันไปตัดรสเพราะกะหล่ำปีมันหวานอยู่แล้ว ส่วนที่ชอบคือพริกไทยป่น เราใส่ไปเยอะเพราะเราชอบ ใครไม่ชอบพริกไทยมากก็ไม่ต้องใส่เยอะเท่านี้ก็ได้นะฮะ ใครมีพริกไทยขาวก็ใส่พริกไทยขาว แต่ว่าวันนี้ไม่มีพริกไทยขาวเราใส่พริกไทยดำแทน ส่วนตัวคิดว่าพริกไทยขาวเนี่ยเหมาะกับอาหารเอเชียนมากกว่าพริกไทยดำ แต่ว่าพริกไทยขาวเราหมดเราก็ใส่พริกไทยดำแทน ไปก่อนนะฮะวันนี้ ไม่เป็นไร ทำกินเองที่บ้านเนาะ ชอบอะไรก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่ อะไรไม่พอก็ปรับเปลี่ยนเอาเรารู้ว่ารสคนในบ้านเราชอบกินแบบไหนอยู่แล้ว หรือถ้าไม่รู้ก็ถามนะฮะเป็นการสื่อสารกันภายในครอบครัว แล้วก็ผัดไปพอให้เครื่องปรุงมันให้กะหล่ำปลีมันสลดแค่นั้นเอง ผัดให้ผักสลดนะครับสอเสือลอลิงดอเด็กไม่ใช่สลบสอเสือลอลิงบอใบไม้นะฮะเห็นบางคนเขียนว่าผัดให้ผักสลบผักสลบเป็นยังไงล่ะเอาไม้ไปตีให้มันสลบเหรอ ก็ไม่ใช่ ผัดให้มันสลดคือพอให้มัน เหี่ยวให้มันนิ่มลงแค่นั้นเองนะฮะ ทีนี้เราก็ชิมรสดูว่า ขาดเหลืออะไรตรงไหนมั่งไหม อ่อนเค็มอะไรไปยังไงบ้าง อู้อร่อยพริกไทยหอมโอเคได้ละ ปิดเตา ทีนี้เทคนิคสำคัญสำหรับสูตรขนมนี้ที่จะทำให้ห่อง่ายก็คือตรงในส่วนของไส้เนี่ยกะหล่ำปลีต้องซอยเส้นบางหน่อยอย่าให้มันหนามากเพราะไม่งั้นเนี่ยตอนห่อมันจะลำบากนะฮะ แล้วก็สองคือพอผัดเสร็จ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เดรนกรองเอาน้ำออกนะฮะเพราะว่าไม่งั้นตอนห่อไส้เนี่ยน้ำมันจะเยอะแล้วทำให้ห่อยาก เราก็เอากะหล่ำปลีใส่ กระชอนลงไปไส้ของเราเนี่ยใส่กระชอนลงไปนะฮะ เห็นไหมมันก็จะมีน้ำออกมาด้วยจากกะหล่ำปลีเนี่ย มันก็จะมีน้ำออกมาอย่างนี้นะฮะเราก็ ตั้งทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำทีนี้ถามว่าน้ำที่แช่เห็ดหอมแช่กุ้งแห้งหรือว่าน้ำที่ กรองออกมาจากไส้ที่เราผัดไว้ของเราเนี่ย จะทำยังไงจะทิ้งไหมหรือยังไงอู้อย่าไปทิ้งนะฮะเสียดายของดีบอกเลย <coughs> น้ำเห็ดหอมกุ้งแห้งเนี่ยเราก็ไปใช้เป็นน้ำสต๊อกน้ำซุปหรือน้ำอะไรสำหรับผัดกับข้าวหรือว่าต้มน้ำแกงอะไรก็ได้ หรือต้มมาม่าเฉยๆก็ยังอร่อยเพิ่มรสชาติทิ้งทำไมเสียดายส่วนน้ำผัดไส้เนี่ยเอาไปคลุกข้าวเฉยๆกินก็อร่อยแล้วนะฮะหรือว่ามีผักดองผักลวกอะไรอย่างเงี้ยก็ไปคลุกข้าวเอาไปหรือเอาไปใส่ผัดผักอย่างอื่นเพิ่มหรือไปใส่จับฉ่ายเนี่ยง่ายเลยอร่อยเก็บเอาไว้ได้หรือจะแช่แข็งเอาไว้ก็ได้เก็บไม่ยากนะฮะ เราก็เอามาใช้เพราะมันมีรสชาติในตัวของมันอยู่แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอา คูมาร่าที่เรานึ่งเอาไว้แล้วเนี่ย ปอกเปลือกออกแล้วก็จะไป reheat ในไมโครเวฟก่อนนะครับให้มันชุ่มน้ำกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะเอาไปผสมกับแป้งนะฮะ เราก็เอามา บดนะฮะ ใช้ส้อมนี่แหละบด หยาบๆก็ได้นะฮะยังไม่ต้องละเอียดมากเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราไปคลุกแป้งเนี่ยถ้าเรานวดด้วยมือเนี่ย มันก็จะ เราก็จะรู้จักรสสัมผัสมันมากขึ้นแล้วเราก็จะบี้มันเพิ่มอยู่ดีนะฮะ มาทีนี้เราก็จะมาผสมแป้งกัน ก็แป้งข้าวเหนียว มีของเก่าอยู่ใช้ของเก่าให้หมดก่อน ค่อยๆใส่ไปนะฮะค่อยๆใส่ไปแล้วก็กะกะเอา แป้งข้าวเหนียวก่อน คลุกให้มันเข้ากัน เนี่ยเราก็นวดไป แล้วก็ ดูมันยังเปียกๆอยู่หน่อยยังติดส้อมอยู่หน่อยแล้วก็ <coughs> แล้วเดี๋ยวเราเติมแป้งอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปใช้มือนวดนะฮะ นะ เอาละมันเริ่มจะไม่ติดละ ถามว่าแป้งเหรอที่ไม่ติดไม่ฉันนี่แหละที่ไม่ติด ไม่ติดว่ามันจะอร่อยไหมหรือมันจะต้องส่วนผสมเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ แป้งสาลีจี๊ดหนึ่งจี๊ดเดียวจริงๆนะฮะ แค่ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะเองแหละ เอาละแป้งเราก็ได้ที่แล้วนะฮะ เราก็นวดแป้งจนเข้ากันดีละ แล้วก็ไม่ติดมือละ นะฮะ ทีนี้เราก็ จะมาเตรียมห่อไส้กันแต่เคล็ดลับตรงนี้ก็คือว่าตัวแป้งเนี่ยเรา จะปล่อยให้ ผึ่งทิ้งลมไว้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะแห้งแล้วมันจะเสียรสชาติมันก็จะไม่ดีเท่าฉะนั้นเราก็ต้องหา พลาสติกแรปหรือว่าผ้าขาวบางชุบน้ำเนี่ยมาคลุมเอาไว้หรือว่าก็ใส่เอาฝามาปิดเอาไว้นะฮะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มห่อกันดูนะฮะ เราก็เตรียมแป้งที่เราผสมไว้แล้วไส้แล้วก็มีแป้งสาลีเอาไว้กันติดมือหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็ภาชนะกันลมที่เราจะเอาไว้ใส่ที่ขนมที่ทำเสร็จห่อเสร็จแล้วนะฮะ เริ่มแรกเราก็ เอา แป้งขึ้นมานะครับ ลูกหนึ่ง ก้อนก็ประมาณขนาดนี้ ปั้นเป็นวงกลมก่อน นะฮะขนาดประมาณลูกกอล์ฟ ไซส์ลูกกอล์ฟนะฮะแล้วก็ กดให้แบนจากนั้นเราก็ใช้ นิ้วอย่างเงี้ยครับไล่นวดให้มันขยายขนาดไป เรื่อยๆเราก็ส่วนใหญ่มันจะทำเป็น เราก็มาทำให้มันเป็นถ้วยส่งแบบนี้นะฮะ ใช้ตัวตรงเนี้ยของนิ้วชี้นะฮะเป็นตัวรีดขอบเข้ามาเรื่อยๆโดยที่นิ้วโป้งเนี่ยก็คือดัน มันหมุนแบบนี้ไป ให้มันเป็นถ้วยนะฮะแล้วให้แป้งมัน พยายามให้แป้งมันเสมอกัน ความหนาของมันเนี่ยเสมอกันไปนะฮะ แล้วเราก็จะมา ห่อไส้ ใส่ไส้เข้าไป แล้วเราก็จะเอา วางไว้ก่อน แล้วก็ เราก็จะเอาอีกลูกหนึ่งมานะฮะ กลึงกลมเช่นกัน เราก็กดให้มัน เป็นทรงถ้วยเหมือนกันกับ ลูกเมื่อกี้นี้ เราพักไว้ แล้วก็พอใส่ไส้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาอีกลูกหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยมาประกบลงไป ใส่น้อยไปหน่อย แล้วก็ห่อ การกด ปลายมันให้มันเชื่อมกัน เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้กระหล่ำปลีที่มัน หนามากหรือผัดไม่สลดพอเนี่ย มันก็จะชิโดชิเดออกมาแล้วก็จะทำให้ห่อยาก แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือจับจีบให้สวยงามนะฮะ เทคนิคของตัวเราเองเนี่ยก็คือ เราจะทอดด้วยไฟกลางค่อนไปทาง แรงนะฮะ แล้วก็ทอดให้มันแค่พอสุก <coughs> สีไม่ต้องเข้มมาก แล้วก็พอเสร็จจากนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะทอดไปทั้งแบตช์เลย แล้วเสร็จแล้วเราค่อยเอาไปลง แอร์ฟรายไปจบที่แอร์ฟรายนะครับ เพื่อรีดน้ำมันออก เราใช้วิธีนั้นแทนก็จะได้สีสวย ไม่อมน้ำมันแป้งกรอบ เราก็ทอดไปแล้วก็ ดูให้ขนมมันลอย แล้วก็ฟองมันหายฟู่นะฮะ พอขนมมันก็จะเริ่มลอยขึ้นมาละ ฟองมันก็จะไม่ค่อยฟูมากละ ก็ กลับด้านมัน ปึ๊บเราก็ทอดเรียบร้อยเอาไว้ ทีนี้ถ้าเราจะอุ่นกิน เนี่ย เราก็เอาไปใส่ air fry ของเรา มาดูไส้กัน ตัดเข้าไปกรอบๆนี่เลย ไส้ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ฮะ It's hot เหรอ How is it? อ๋อ good ให้ผ่านก็แปลว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นรายการเข้าครัวกับผัวคุณแม่นะฮะ อันนี้คือสามีข้าพเจ้าเอง นะฮะ ก็จบไปแล้วสำหรับ EP นี้นะครับ ไงถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ